จริงๆแล้วในข้อมูลของโรงเรียนครับ ก็ท่านกรอกเฉพาะข้อมูลแถวของโรงเรียนของท่านเท่านั้นเองครับ ข้อมูลที่กรอกก็หลังจากที่ดูครับก็คิดว่ามีมีไม่เยอะมากครับ คือเราไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลให้ครบทั้งหมดนะครับ เน้นย้ำสำคัญครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลคอลัมน์ที่ไฮไลท์ไว้คอลัมน์ที่ไฮไลท์ไว้ครับห้ามว่างเด็ดขาดให้ท่านกรอกข้อมูลมาให้ครบนะครับสำหรับข้อมูลในส่วนอื่น เช่นข้อมูลยกตัวอย่างเช่น School Inc House ไอ ดี House Number หรือว่าตรอกซอกซอยในโรงเรียนของท่านครับ หากท่านมีข้อมูลครบกรอกมายิ่งครบยิ่งดีครับ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนของท่านเองนะครับ แต่หากท่านไม่มีไม่เป็นไรครับ เน้นย้ำเฉพาะคอลัมน์ที่ผมได้ไฮไลท์ไว้ว่าต้องกรอกให้ครบครับเดี๋ยวผมขอเริ่มทำในส่วนของข้อมูลโรงเรียนนะครับ หากท่านไหนมีไฟล์ครับ สามารถทำตามไปได้เลย หากท่านไหนที่ที่ไม่มีไฟล์อยู่กับมือครับ สามารถดูไปก่อนได้ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ตัวอย่างเนี่ย ให้กับทุกท่านหลังการอบรมอีกทีแล้วกันนะครับมาดูในส่วนส่วนแรกครับคอลัมน์คอลัมน์แรกครับคอลัมน์ที่ A นะครับ เดี๋ยวผมขออ้างอิงคอลัมน์จากบน Excel เลยนะครับ คอลัมน์ A ครับ คอลัมน์ A ชื่อว่าคอลัมน์ School ไอ ดี นั่นเอง School ไอ ดี ก็คืออ่ารหัสรหัสของโรงเรียนนั่นเองครับ ซึ่งรหัสของโรงเรียนหรือรหัสหน่วยงานเนี่ย ผมกรอกให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้ว แต่หากท่านไหนครับ ในกรณีที่โรงเรียนไหนที่ไม่มีครับ โรงเรียนไหนที่เว้นว่างครับอ่าไม่เป็นไรครับในส่วนของคอลัมน์นี้นะ ถัดมาครับเป็นคอลัมน์ School Name ก็คิดคิดว่ามีครบกันทุกโรงเรียนนะครับ แต่หากโรงเรียนไหนมีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนครับ ท่านสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนจากในนี้ได้เลย อย่างเช่นสมมุติครับโรงเรียนพระบรมธาตุพิทักษ์วิทยาครับ เปลี่ยนเป็นวิทยาคมนี้ครับ ท่านสามารถแก้ไขมาได้เลยนะครับ กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อชื่อโรงเรียนหรือชื่อสถานศึกษาของท่านนะครับ ถัดมาครับ School Name Eng ครับ ชื่อโรงเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าถ้าถ้าถ้าเราดูอ่าอยากให้ทุกท่านดูเทียบกับไฟล์ที่ผมอธิบายเมื่อกี้ครับอ่าเขาเรียกว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ หรือไฟล์โครงสร้างมาตรฐานนะครับ คือตัวเดียวกันนั่นเอง ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมให้ท่านปริ้นนะครับ คือตัวเดียวกัน เราสามารถดูประกอบกันไปด้วยได้นะครับ School Name Eng ครับอ่าหัวข้อคอลัมน์ C นะครับ School Name Eng ก็คือชื่อโรงเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง หากท่านมีครับ สามารถกรอกมาได้เลย ข้อมูลยิ่งครบถ้วนครับ ยิ่งดีกับตัวท่าน ยิ่งดีกับโรงเรียนของท่านเอง ถัดมาครับ House ไอ ดี ก็คือเลขที่บ้าน ถูกต้องไหมครับ เป็นเลขเป็นเลขประจำบ้านนั่นเอง ก็คือเลขตาม เออเขาเรียกว่าเลขตามทะเบียนบ้านของท่านนั่นเอง House ไอ ดี นะครับ ส่วน House Number House Number คืออะไร House Number คือเลขที่บ้านนั่นเอง ถ้าเป็นวัดก็เป็นเลขที่วัดนั่นเองครับ ในส่วนของ House Number นะ ถัดมาครับ คอลัมน์ที่ F นะครับ อ่า Village number ก็คือหมู่บ้านของท่านนั่นเอง ว่าท่านหมู่อะไร หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามใส่เป็นตัวเลขมานะครับ Village number ถัดมาครับเป็นตรอก แล้วก็ซอย แล้วก็ถนนนั่นเองครับ ให้ท่านใส่มาได้เลยครับ หากท่านมีข้อมูลนะ ยิ่งครบถ้วนยิ่งดีครับ แต่หากไม่มีไม่เป็นไรนะครับสำหรับสำหรับคอลัมน์ขาวๆพวกนี้ครับ มีข้อมูล หากใส่มาได้ยิ่งครบยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ถัดมาครับ อ่า sub district sub district นี่คือรหัสตำบลนั่นเอง ถ้าตามถ้าตามข้อมูลของ อ่า ของตัวที่ที่ที่ท่านปริ้นมานะครับ sub sub district นะ sub district คือรหัสตำบลนั่นเอง เพื่อเป็นการง่ายกับโรงเรียนของท่านครับ ในส่วนของตัวนี้ผมให้ท่านใส่ครับเป็นชื่อตำบลครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตำบลตลาดใหญ่อ่าขอยกตัวอย่างเป็นตำบลที่มีจริงนะครับตำบลตลาดใหญ่ครับ อ่า เว้นวรรคครับ ให้ใส่ให้ใส่ slash ครับ slash ตามด้วยอำเภอครับ อ่า แล้วก็ให้ท่านใส่ slash ครับ ตามด้วยจังหวัดของท่านนั่นเอง ในส่วนของตัวนี้มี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 ท่านไหนงงไหมครับ ในส่วนของการใส่ sub district ครับผม
อาจารย์ครับขออนุญาตขยายให้มันชัดใหญ่กว่านี้ได้ไหม
อ๋อขยายให้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับ สักครู่ครับ
อาจารย์คะขออนุญาตถามค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดทราบเนี่ยเราก็ขึ้นต้นด้วยรหัสจังหวัดก่อนเลยนะคะ
ครับผม จริงๆแล้วตัวรหัส sub district ครับ ถ้าเกิดกรณีที่หากท่านทราบครับ จริงๆแล้วถามว่าเราจะทราบได้ไงว่ารหัสว่าว่ารหัส sub district ขึ้นต้นด้วยรหัสนะครับ ตามที่ผมอ่าตามที่ผมให้ท่านวงเมื่อกี้ครับ อะไรก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วยรหัสครับ เราจะไปค้นในไฟล์
ก็ตอนนี้หนูไปค้นในไฟล์ที่อาจารย์ให้มาเป็นตัวอย่างแล้วอะนะคะ แต่แต่แต่ในไฟล์เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าถ้าใครไม่ทราบให้ขึ้นด้วยตำบล
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าในหัวข้อมันขึ้นด้วยรหัสประจำจังหวัดทับอำเภอแล้วก็ทับตำบล ถ้าหนูทราบรหัสเนี่ยหนูก็ใส่รหัสจังหวัดก่อนแล้วก็ทับอำเภอแล้วก็ทับตำบลถูกต้องใช่ไหมคะ
ในส่วนของตัวนี้ไม่ไม่ถูกต้องครับ sub district ก็คือรหัสตำบลนั่นเอง ให้ท่านอาจารย์ครับ เปิดในเปิดไฟล์ Excel ที่ชื่อว่า code list นะครับ เปิด Excel ที่ชื่อว่า
อ่าฮะ
code list นั่นเอง แล้วท่านอาจารย์ครับไปที่แท็บที่หกครับ ที่ชื่อว่ารหัสตำบลอ่ะรหัสตำบลนะครับ กรณีที่ท่านอาจารย์กรอกครับ
ไฟล์
มันจะเป็นรหัสตำบล คือคือคือจะไม่ใช่เป็นรหัสจังหวัด
ค่ะก็หนูกำลังจะ ใช่กำลังจะบอกว่าเข้าไปดูในนี้แล้ว แล้วก็ได้รหัสมาหมดแล้วทั้งตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดอะค่ะอาจารย์แต่วิแต่วิแต่
อ๋อให้ให้ท่านอาจารย์ใส่แต่รหัสตำบลครับ
อ๋อ
ใส่แต่รหัสตำบลได้เลยครับผม
อ๋อค่ะ
อย่างเช่น อย่างเช่นแขวงดุสิตนะครับ อย่างเช่นเขตดุสิต เขตกับตำบลก็คือตัวตัวเดียวกันใช่ไหมอย่างเช่นเขตดุสิตอ่าผมไม่จำเป็นต้องใส่รหัสจังหวัดของกรุงเทพ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสอำเภอของกรุงเทพหรือรหัสแขวงของกรุงเทพผมใส่รหัสตำบลไปได้เลยหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งผมสามารถ drop ไปใส่ได้เลยนี่ครับ ยกยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างในเกิดกรณีที่ท่านทราบนะครับว่า อ่าหากท่านทราบว่ารหัส รหัสของท่านครับเป็นรหัสอะไรท่านสามารถใส่ไปได้เลยนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะครับเกิด อ่าให้ท่านใส่แต่รหัสตำบลไปได้เลยหากท่านทราบนะครับให้ท่านใส่รหัส ตำบลแต่หากท่านไม่ทราบจริงๆให้ใส่ตำบล
โอเค
slash อำเภอ slash จังหวัด
ค่ะก็คือใส่ใส่เฉพาะแค่รหัสตำบลอย่างเดียวค่ะ
สามารถ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม คำถามคือทำไมเราต้องใส่ตำบล slash อำเภอ slash จังหวัดครับ ที่เราทำแบบนี้ครับเพื่อกันในกรณีที่จริงๆแล้ว เอ่อในส่วนของตำบลบางตำบลครับมันจะมีเอ่อจะมีอยู่ในจังหวัดอื่นด้วยอย่างเช่นตำบลตลาดใหญ่เองครับตำบลตลาดใหญ่ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ตำบลตลาดใหญ่เองนั้นมีมีอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่หนึ่งที่นะครับแล้วก็มีอยู่ในจังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งที่หากท่านใส่แต่ชื่อตำบลมาครับตำบลมันจะซ้ำกันเราก็ไม่ทราบว่าโรงเรียนของท่านน่ะอยู่ โรงเรียนของท่านน่ะอยู่ตำบลตลาดใหญ่ก็จริงแต่อยู่ในจังหวัดไหนกันแน่อยู่ในตลาดใหญ่ในภูเก็ตหรือตลาดใหญ่ในเชียงใหม่ เราถึงให้ท่านกรอก ตำบล slash อำเภอ slash จังหวัดนั่นเองครับ
เอ่อขออนุญาตค่ะ
ครับผม
งั้นแสดงว่าต้องมีสามรหัสใช่ไหมคะ
เออให้ใส่รหัสเดียวครับถ้าเกิดในกรณีที่ท่านทราบรหัสครับเดี๋ยวผมอ่า เดี๋ยวผม อ่ากรณี เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ตัวนี้ไฟล์ตัวอย่างตัวนี้ครับให้กับท่าน ให้กับท่านหลังจบการอบรมนะครับ นะครับ นะครับ โอเค
ใส่เฉพาะรหัสตำบล
แต่กรณีที่ท่านทราบรหัสนะครับให้ท่านใส่เฉพาะรหัสตำบลนั่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวถัดมานะครับเดี๋ยวหากหากท่านไหนมีไฟล์ Excel ครับท่านสามารถกรอกไปพร้อมกันได้เลยนะครับแต่หากท่านไหนไม่มีครับสามารถดู ดูเป็นดูเป็นตัวอย่างไปก่อนได้นะครับ ถัดมาครับในส่วนของรหัสไปรษณีย์ครับหากท่านทราบครับให้ท่านกรอกมาให้ครบนะครับ รหัสไปรษณีย์ในในของโรงเรียนของท่านนะครับถัดมาครับเบอร์โทรศัพท์ อ่าเบอร์โทรศัพท์ที่หนึ่งที่สองครับหากมีให้กรอกมาให้ครบนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อ่าในส่วนของแฟกซ์ครับถ้ามีก็กรอกมาให้ครบครับอีเมลของโรงเรียนของท่านเว็บไซต์ของโรงเรียนของท่านครับหากมีอ่าก็ขอความกรุณากรอกให้ครบนะครับ อ่าถัดมาครับหัวข้อ อ่าหัวข้อถัดมาครับก็คือเป็นหัวข้อเรื่องของ อ่าวันเดือนปีที่ก่อตั้งสถานศึกษานั่นเองครับ วันเดือนปีที่ก่อตั้งสถานศึกษาของท่าน ถ้าท่านเปิดถ้าหากท่านดูหากท่านดูไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ หรือไฟล์โครงสร้างที่เราที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ครับ ประกอบ ก็จะพบว่าเวลาให้เวลากรอกวันเดือนปีในการก่อตั้งสถานศึกษาของท่านครับ ให้ใส่เป็นปีคศอ่าให้ใส่เป็นปีคศนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยเดือนแล้วก็วันนะครับ ให้ใส่เป็นปีคศนะครับ รูปแบบของมันก็คือ y y y ปีคศนะครับ เดือนแล้วก็วัน ยกตัวยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าโรงเรียนของท่านครับ ก่อตั้งในปีสองพัน สองพันหนึ่งครับ เดือนสิบสองวันที่หกให้ท่านใส่ในรูปแบบนี้ครับอ่าอันนี้คือวันเดือนปีที่ก่อตั้งโรงเรียนของท่านนะครับ แต่หากท่านไหนไม่ทราบจริงๆอ่าให้ใส่เป็นวันเดือนปีเดือนปีของวันนี้ไปเลยครับสองศูนย์สองสองครับ วันที่สิบสองครับ แล้วก็เดือนสิบสองครับ วันที่หกในกรณีที่ไม่ทราบครับ ให้ใส่เลขนี้ไปได้เลยอ่าอันนี้คือวันก่อตั้งโรงเรียนนะครับ ถัดมาครับ School Type ไอ ดี School Type ไอ ดี ครับ School Type ไอ ดี ครับ ก็คือรหัสประเภทโรงเรียนนั่นเองครับ หากท่านไม่แน่ใจครับ ให้ท่านไปเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า Code List นั่นเองซึ่ง School Type ไอ ดี ครับ เบื้องต้นครับ ผมใส่ให้กับ ผมใส่ให้กับทุกท่านไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นอ่าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าให้ทุกท่านใส่ตามได้เลยนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งของทุกท่านขึ้นขึ้นไหมครับ ขึ้นเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งไหมครับครับผมถัดมาครับในส่วนของ School Status ไอ ดี นะครับ สถานะของสถานศึกษานะครับ ให้ทุกท่านใส่เลขหนึ่งไปเลยครับอ่าใส่ท่านใส่ตามผมได้เลยนะครับ หากคอลัมน์ไหนที่ผมไฮไลท์ตัวสีแดงๆแบบนี้ครับ ให้ใส่ตามผมไปได้เลย ไม่ผิดครับ ใส่ไปได้เลย ใส่ตามผมได้เลย School Status ไอ ดี ครับ ใส่เลขหนึ่งไปนะครับ อ่าถัดมาครับ Organization Remark นะครับ ก็คือสถานะการควบรวมของสถานศึกษาครับ เว้นว่างไว้เลยครับ ไม่กรอก
ขออนุญาตครับ
ครับผม
School Type ไอ ดี ไม่ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเหรอครับ
เดี๋ยวขออนุญาตรีเช็คสักครู่นะครับ
โรงเรียนสามัญปกติ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งถูกแล้วครับเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ขอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หมายความว่า
เดี๋ยวขออนุญาตรีเช็คสักครู่ครับ เมื่อกี้อาจจะแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ้โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขนะครับ ในส่วนของ School Type ไอ ดี ครับ จากจากที่บอกในไฟล์เมื่อกี้ครับอ่าขออนุญาตในความผิดพลาดนะ ขออภัยในความผิดพลาดนะครับ ให้ทุกท่านครับใส่ตามผมเลย เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษานั่นเอง
ครับผมครับขอบคุณครับ
ให้ใส่เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แทนนะครับ ขออภัยในความผิดพลาดครับ อ่าถัดมาครับ เรื่องของรหัสรหัสการปกครองนั่นเอง รหัสการปกครองครับ หากท่านทราบครับให้ท่านใส่เลขไปได้เลย อ่ารหัสการปกครองมีอะไรบ้างครับ กรุงเทพก็คือใส่สิบ พัทยาใส่สิบเอ็ด เทศบาลนครใส่สิบสองครับ ตามอ่าท่านท่านสามารถดูไฟล์ พี ดี เอฟ ประกอบได้เลยนะครับ หากท่านอยู่ในอ่าสังกัดการปกครองแบบไหนครับ ให้ท่านใส่เลขนั้นได้เลย แต่หากท่านไหนไม่ทราบครับ กรณีไม่ทราบนะครับ ให้ใส่ เอ็น เอ็น นะครับ กรณีไม่ทราบครับ ให้ใส่ ด้านบนนี้ผมยกตัวอย่างให้คร่าวๆนะครับ หากท่านไม่ทราบให้ให้ท่านใส่คำว่า เอ็น เอ็น นะครับ อ่า ถัดมาครับ อ่า มาดูในส่วนของชื่อสกุลผู้บริหารบ้างครับ ชื่อสกุลผู้บริหารครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมใส่ให้ท่านครับ ให้ใส่คำนำหน้าชื่อครับ แล้วก็ชื่อเว้นวรรคตามด้วยนามสกุลครับ หากมีรักษาการครับ ให้ใส่รักษาการไปแทนได้นะครับ หากกรณีที่ไม่ทราบครับ กรณีที่ไม่ทราบนะ กรณีไม่ทราบครับ หรือหรือว่านะครับ ให้ใส่คำว่าไม่ทราบนะครับ
ท่านอาจารย์ครับขออนุญาต
ครับผม
เรื่องชื่อเนี่ยค่อนข้างจะมีความ กังวลนิดนึง อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้อธิบายว่าถ้าเป็นรักษาการเนี่ยก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่ารักษาการ
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ ในส่วนของตำแหน่งครับ
ครับผม
ครับผม
ถ้าเป็นของพระคุณเจ้าก็ให้ใส่ราชทินานามไปได้เลย ตามหนังสือราชการ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับผม หากอ่าขอขออนุญาตไปลำดับถัดไปนะครับลำดับถัดไปครับเป็น latitude และ longitude นั่นเอง หากท่านในกรณีที่หากท่านทราบ latitude และ longitude ของท่านครับ ให้ท่านใส่เลข อ่า latitude longitude ของโรงเรียนของท่านไปได้เลย แต่ในกรณีที่ไม่ทราบครับ หรือว่าไม่แน่ใจครับ ท่านสามารถใส่ตามผมได้เลยครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวครับ แล้วก็ ศูนย์ สาม ตัวครับ จุดศูนย์อีกหกตัวนั่นเอง ในกรณีที่ไม่ทราบนะครับ ให้ใส่ตามผมไปได้เลย อ่าเดี๋ยวมาทบทวนอีกทีนะครับ latitude longitude เราหากันยังไงบ้างนะครับ latitude longitude ครับ ให้ท่านครับเปิด Google Map ขึ้นมาครับ เปิด Google Map ขึ้นมานะ จากนั้นครับให้ท่านคลิกไปที่สถานศึกษาของท่านครับ อย่างเช่นสถานศึกษาของผมอยู่ที่ อ่า อยู่ที่วัดมงกุฎครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ที่วัดมงกุฎ ให้คลิกที่สถานศึกษาของท่านครับ จากนั้นครับให้ท่านไป ดู ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ด้านบนได้เลยครับ หลังแอดจะเป็น latitude นะครับ อ่า ให้ท่าน copy มาใส่ latitude ได้เลย อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ
ห้าเจ็ด ศูนย์
อ่า
สามศูนย์สาม
ส่วน longitude นะครับ longitude ตัวหน้าจะเป็นเลขสามหลักนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นเลขอีก หลังจุดก็จะเป็นเลขอีกหกหลักครับ ท่านสามารถ copy มาวางได้เลย หากท่านไหนไม่ทันครับ สามารถทักท้วงแล้วก็บอกได้นะครับ โอเคครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงครับ เพราะเรายังเหลืออีกสองฐานข้อมูลที่เราต้องกรอกนะครับ ก็คือฐานข้อมูลของนักเรียน แล้วก็ฐานข้อมูลของ ของคณะครูนั่นเองครับ อ่า ถัดมาครับเป็น Education System Type ไอ ดี นะครับ ก็คือ เป็นระบบจัดการศึกษาครับ ซึ่งสำนักพระพุทธของเรานั้นเป็นอ่าการศึกษาในระบบครับ ให้ทุกท่านใส่ตามผมได้เลย ให้ใส่เลขหนึ่งนะครับ อ่า สามารถใส่ตามผมไปได้เลยนะ ถัดมาครับใน คอลัมน์ที่ที่สี่ครับ หรือคอลัมน์ Z นั่นเองครับ Education Level ไอ ดี ครับ Education Level ไอ ดี คืออะไร Education Level ไอ ดี คือระดับการศึกษาที่เปิดสอนครับ ถ้าเราอ้างอิงกับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ในช่องนี้ในคอลัมน์นี้ก็คือระดับการศึกษาที่เปิดสอนนั่นเอง หากท่านครับสอน หากโรงเรียนของท่านสอนมต้นและมปลาย ให้ท่านใส่เลขตามผมได้เลย สิบสองคอมมาสิบสาม อ่า
สิบสอง
ครับ มีโรงเรียนท่านไหนที่สอนเฉพาะมต้นบ้างครับ หรือว่าสอนเฉพาะมปลายบ้างเอ่ย
มีมีทั้งสองสองอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อ๋อ ถ้ามีสองอย่างก็ใส่ตามผมได้เลยครับ สิบสองคอมมาสิบสาม ครับ ในส่วนของ Education Level ไอ ดี นั่นเองครับ ใส่ตามผมได้เลย
คุณครูปิดไมค์หน่อยนะครับ คุณครูครับ
อนุญาตครับ
ครับผม
ถ้ามีเฉพาะเอ่อมอต้นเหรอครับสิบสองใช่ไหมครับ
อ๋อกรณีที่มีเฉพาะมอต้นครับ ให้ท่านใส่ สิบสอง นั่นเอง สิบสอง เท่ากับมอต้นนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าครับผม สิบสอง เท่ากับมอต้น อ่า ขออนุญาตรีมาร์กนะครับ สิบสาม ครับ สิบสาม เท่ากับมปลาย กรณีถ้ามีทั้งสองอย่างครับ ให้ใส่ สิบสอง คอมมาสิบสาม นั่นเองครับ อ่า ถัดมาครับจะเป็น รหัสไฟฟ้านั่นเอง หรือที่เรียกว่า Electric Type ไอ ดี รหัสไฟฟ้าครับ ถ้าอ้างอิงตามไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ที่เรามานั่งเขียนกันเมื่อกี้ครับ หากท่านมีไฟฟ้าประเภทไหนครับ ให้ท่านใส่ใส่ไปได้เลย แต่หากเกิดในกรณีที่ท่านไม่ทราบข้อมูลครับ ท่านสามารถใส่ เอ็น เอ็น ไปได้เลย นะครับ หากท่านใช้ไฟวัดครับ อย่างที่มีคำถามมาเมื่อกี้ครับ หากใช้ไฟวัดจะจะเป็นไฟฟ้าในรูปแบบไหนครับไฟวัดส่วนมากก็จะเป็นไฟจากการไฟฟ้านั่นเองก็คือ รหัสสิบนั่นเอง รหัสสิบก็คือไฟจากการไฟฟ้านั่นเอง หากไม่มีข้อมูลครับท่านใส่ เอ็น เอ็น มาได้เลยนะครับ ถัดมารหัสอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน หากท่านทราบครับว่า อินเทอร์เน็ตของท่านครับเป็นในรูปแบบไหนครับ ให้ท่านใส่รหัสอินเทอร์เน็ตของท่านมาได้เลย
ว่างวะ
รหัสดูได้จากเอกสาร พี ดี เอฟ ที่เราเขียนกันเมื่อกี้นะครับ สามารถเปิดประกอบไปด้วยไปด้วยได้เลยนะครับ หากท่านไม่ทราบครับให้ใส่ เอ็น เอ็น ตามผมก็ได้นะครับ หากท่านไม่ทราบจริงๆ
ที่ออกจากประชุมเนี่ยนะครับเขากลับบ้านนะ
อนุญาตท่านอาจารย์ครับคุณครูครับคุณครูกรุณาเช็คไมค์ตัวเองหน่อยครับปิดไมค์ด้วยครับเพราะว่ารบกวนท่านอาจารย์ นะครับ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่นะครับ เช็คดูไมค์ตัวเองหน่อยครับว่าปิดไหมนะครับถ้ายังไม่ถามขอความกรุณาให้ปิดนะครับ
อ่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถัดเมื่อกี้เรา อ่า ทำในส่วนของ อ่า ไฟฟ้านะครับ Electric Electric Type นะครับ แล้วก็ Internet Type ไปเรียบร้อยแล้ว ถัดมาครับ จะเป็นในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่ารหัสที่ใช้สื่อการเรียนการสอนว่าโรงเรียนของท่านมีสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบไหนบ้าง กรณีที่มีมากกว่า หนึ่งสื่อการเรียนการสอนครับ ให้ท่านใส่เลข อย่างเช่น หากท่านมีดาวเทียมกับมีคอมพิวเตอร์ในการใช้สื่อการเรียนการสอนครับ ให้ท่านใส่ สิบเอ็ด สิบสอง แต่หากท่านไม่ทราบจริงๆครับ สามารถใส่ เอ็น เอ็น มาได้เลย ถัดมาครับหัวข้อ Computer Number Computer Number ก็คือคอมพิวเตอร์ที่เด็กนักเรียนใช้นั่นเองครับ ภายในโรงเรียนของท่านนะ มี มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนกี่เครื่องครับ ให้ใส่ประมาณการมาก็ได้ครับ อย่างเช่นบางโรงเรียนมีประมาณ สามสิบ เครื่องให้ใส่ สามสิบ มาก็ได้นะครับ หรือหากท่านไม่ทราบจริงๆครับ ให้ท่านใส่เก้า ให้ท่านใส่เก้า สี่ตัวครับ ตัวนี้ไม่ทราบครับ อ่า ถัดมาครับ เกือบจะสุดท้ายแล้วครับ ก็คือ Computer Manage Number ครับ Computer Manage Computer อ่า ตัว Computer Manage Number ครับ ก็คือคอมพิวเตอร์สำหรับการบริหารจัดการนั่นเอง ก็คือคอมพิวเตอร์ของผอ คอมพิวเตอร์ของห้องธุรการ ห้องงานทะเบียน คอมพิวเตอร์ของอ่าคณะครูนั่นเองว่ามีประมาณเท่าไหร่ครับ ให้ท่านใส่ตัวเลขมาเลย อย่างเช่นโรงเรียนไหนมีเก้าเครื่องครับ ให้ใส่เลขเก้ามา ประมาณการมาก็ได้ครับ ใส่ข้อมูลให้ครบ หากท่านไม่มีคอมพิวเตอร์เลยครับ ให้ใส่เลขศูนย์มานะครับ ถัดมาครับเป็นอ่า toilet ครับ หรือห้องน้ำของของผู้ชายนั่นเอง ห้องน้ำชายของท่านครับ มีประมาณเท่าไหร่ครับ ให้ท่านใส่ตัวเลขมา ถัดมาอีกเช่นกันครับ เป็นห้องน้ำของผู้หญิง ห้องน้ำหญิงในโรงเรียนของท่านครับ มีประมาณกี่ห้องครับ ให้ท่านใส่ตัวเลขประมาณการมานะครับ และก็ถัดมาครับ เป็นห้องน้ำรวมที่เข้าได้ทั้งชายทั้งหญิงครับ ในโรงเรียนของท่านมีมีมีเท่าไหร่ก็ใส่ตัวเลขมานะครับ เป็นตัวเลขประมาณการก็ได้ หากไม่มีครับให้ใส่เลขศูนย์ และสุดท้ายครับเป็นอ่าเป็นจำนวนห้องเรียนครับ ห้องเรียนที่ที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ รวมถึงห้องที่นักเรียน ห้องที่นักเรียนอยู่ครับ ห้องที่อยู่ตามกลุ่มสาระต่างๆ ที่ที่เราใช้กับ การจัดการเรียนการสอนครับ ประมาณการมาก็ได้ครับว่ามีกี่ห้องเรียนนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ ข้อมูลของโรงเรียนครับ ที่ท่านกรอกก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไฟล์ตัวอย่างตัวนี้ครับ ที่ผมกรอกให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ เดี๋ยวผมจะส่งส่งหลังจากการอบรมนี้นะครับ หากท่านไหนมาดูย้อนหลังหรือสงสัยว่า เอ๊ะเราควรกรอกแบบยังไงดีนะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรครับ สามารถ สามารถดูได้จากจากไฟล์ในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฐานข้อมูลชุดแรกนะครับ ฐานข้อมูลของสถานศึกษานะครับ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ ให้ท่านอาจารย์พักเบรกสักเล็กน้อย